สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงค่ำๆนะคะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวรถพร้อมพ่วงนะคะ คันนี้เป็นเวฟ 110i นะคะ เป็นตัวสตาร์ทเท้านะคะ คันนี้มีแต่เอกสารเล่มเขียวอย่างเดียวนะคะ ลูกค้า คันนี้เครื่องดีนะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ รถติดตั้งกับ พ่วงใหม่นะคะ พ่วงเป็นพ่วงขนาด 65 คูณ 100นะคะ เป็นพ่วงของทางร้านเองนะคะ ปูพื้นให้นะคะ จะง่ายต่อการใช้งานนะคะ การติดตั้งนะคะ ติดตั้งให้ 3 จุดนะคะ จุดแรกจะเป็น ตัวโครงรถนะคะ จุดแรกจะเป็นโครงรถนะคะ จุดที่ 1นะคะ สามารถถอดออกได้นะคะ จุดที่ 2 จะเป็นพักเท้านะคะ ถอดออกได้เช่นกันนะคะ จุดที่ 3 จะเป็นการตกมอเตอร์ไซค์นะคะ เมื่อลูกค้าเลิกใช้งานแล้ว ลูกค้าสามารถถอดออกได้นะคะ ชุดสีตรงเล่มนะคะ เลขโครงเลขเครื่องตรงนะคะ เครื่องดีนะคะ ไม่ดังไม่ควันนะคะ รับประกันเครื่องนะคะ ทางร้านขายจริงส่งจริงนะคะ แม่ค้าเก็บมัดจำก่อนส่งนะคะ ทุกคันนะคะ ไม่มีกรณียกเว้นนะคะ ลูกค้า กรณีออกส่งแม่ค้าออกส่งเองนะคะ ส่งไกลสุดไม่เกิน 500 กิโลนะคะ ลูกค้า ไกลกว่านั้นแม่ค้าไม่ได้ส่งนะคะ ถ้าใช้ขนส่งมันแพงนะคะ ลูกค้าแม่ค้าไม่กล้าใช้นะคะ แม่ค้าเน้นส่งเองนะคะ ให้ลูกค้ารับรถเองกับมือนะคะ และแม่ค้าสามารถแนะนำรถให้กับลูกค้าได้นะคะ ระบบไฟติดครบนะคะ ลูกค้า ไฟเลี้ยวติดครบนะคะ ไฟสูงต่ำ ไฟสูงไฟต่ำใช้ได้นะคะ ลูกค้า ขับกลางคืนไม่ต้องกลัวนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูรถได้นะคะ ที่บ้านโนนคำตำบลหนองแวงอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์นะคะ แม่ค้ามีบริการส่งนะคะ แม่ค้าจัดส่งเองนะคะ แม่ค้าขับส่งเองนะคะ ลูกค้า มัดจำได้รถแน่นอนนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ